จะมาแบบรุมสี่
คุยกันไม่จบนะครับ โอ้ย
เสื้อผ้าบ่งบอกสายวิชา
จริงๆคือขี้เกียจไปตัดนะฮะบ้านไกลๆ
นักดาบสายป่าก็ยังแสดงตัว นี่เป็นครั้งแรกกับการรวมตัวคนรักดาบในกรุงเทพมหานคร
นี่นะครับดาบความเร็วนะฮะ
หน่วยก้านดีเพราะอีกฝั่งหนึ่งเป็นลูกครึ่งไทยเยอรมันค่ะมาลงลานประลองโชว์ฝีมือหลังเรียนดาบไทยมากว่า2 ปีเหมือนกับนักดาบอีกหลายสิบคนที่หมุนเวียนกันออกท่วงท่าเน้นสมาธิการหลบหลีกออกไม้ตามที่แต่ละคนถนัดเรียกการตีป่าเล่นแบบไร้กติกาหรือไม่นัดไม้เพื่อพิสูจน์ความกล้าและวิชาที่ตัวเองได้ฝึกฝน
โดนไปแล้วนะฮะ โดนท้องไปก่อน โอเค
ศาสตราวุธที่คนโบราณเคยใช้สู้รบวันนี้มีคนกลุ่มหนึ่งอยากศึกษาสานต่อและปรับประยุกต์ อย่างกระบี่แส้ที่เวทีนี้ฝ่ายดำดูจะได้เปรียบเพราะความจ้ำม่ำส่งให้เหวี่ยงได้แรงสุดตัวแต่ก็ใช่ว่าจะชนะเสมอไปเพราะเกมนี้ต้องใช้ทั้งสมาธิจังหวะและการหลบหลีกเป็นสำคัญ
โอ้โหผมก็เจ็บโอ้ย โอเคอัพมาการรบกวนมากเลยครับ
แต่คู่ที่หลายคนรอคอยเจ้าพ่อเพลงรักฟอร์ดสบชัยไกรยุนเสนที่ร่วมตีป่าเป็นครั้งที่2ในชีวิต เรียกว่าเป็นศิษย์มีครูค่ะเพราะศึกษาอย่างจริงจังมาจากสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์
มา โอ้โห ลงไม่ยอมหยุดเลย สมควรเป็นลูกหัวหน้า
แล้วส่วนใหญ่ นักดาบก็จะเป็นอาวุธเขาเรียกว่าอะไรนะครับการต่อสู้มือเปล่าด้วย เพราะว่ามันเอื้อต่อกันนะครับ แล้วก็ การที่เราได้เห็นเนี่ยมันก็คือหลากหลายอาวุธ แล้วก็ อย่างอาวุธโบราณของบ้านเรามันก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรนะครับ สมัยอยุธยาก็จะมีซามูไรก็จะมีดาบฝรั่ง เพราะว่าเรามีกองกำลังของต่างชาติมาช่วยกันอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าอยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนมีการพัฒนาโดยเฉพาะประเทศไทยนี่แตกสายเยอะมาก แต่วันนี้นี่เราได้เห็นเยอะมากเหมือนกันครับ ก็เขาเรียกว่าภาคเหนือก็มาภาคใต้ก็มาอีสานก็มาแล้วก็แบบแถวสมุทรปราการแถว ภาคตะวันตกก็มาเหมือนกันครับ
การตีป่าไม่ใช่การแข่งขัน เป็นการพิสูจน์ตัวเองนะครับ จุดสำคัญของมันคือเรียนรู้ความมีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้จักแพ้รู้จักชนะ เราไม่จำเป็นต้องเอาชนะ เราไม่จำเป็นต้องเก่งอะครับ แต่ว่าเรามีความมีสมาธิ มีความมุ่งมั่น มีความกล้าที่จะลงไปบนลานวัตตะนี้ ตัวต่อตัว หรือ2 ต่อ 1โดยอาวุธอะไรก็ได้ที่เลือกขึ้นมา แต่ว่าเราไม่ใช่อาวุธที่มีคม
พื้นที่ในร้านกิวกิวเต้ฟอร์ดย่านแจ้งวัฒนะของนักร้องหนุ่มกลายเป็นที่รวมตัวของนักดาบจากทั่วประเทศให้ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อย่างดาบเก่าจากชมรมสืบสานศาสตราอุษาคเนย์รวมถึงเล่มนี้ที่สะดุดตาเพราะด้ามจับทำจากเครื่องเงินเป็นดาบล้านนาที่มีอายุกว่า 150 ปี ซึ่งนักวิชาการอิสระเรื่องดาบไทยยังตั้งข้อสังเกตว่าใบดาบที่ยาวเกิน 21 นิ้วขึ้นไปเป็นของหายากแสดงถึงสถานะและชนชั้นของผู้ครอบครอง
นึกไปถึงยุคที่ใช้ดาบก็คือร.3ขึ้นไปครับ ก่อนที่ปืนยังไม่แพร่หลายหรือปืนใส่ลูกยากยิงยากมีปริศนาธรรมสอนไว้เป็นต้นว่า ดาบ ของทางใต้ได้มาด้วยความยากลำบากต้องเป็น ผู้นำชุมชนถึงจะมีสิทธิ์ที่จะมีดาบได้ ซื้อมาไม่ได้ผิดกฎหมาย แล้วก็ กลัวว่าหลังจากนี้ลูกหลานก็ หลังจากตัวเองตายไปแล้วลูกหลานจะขายไปแจกไปก็แช่งไว้ ความสุขอย่ารู้ได้ความไข้อย่ารู้ส่างถ้าเจ้าเอาดาบออกจากชายคาไป ถ้าทำขึ้นสนิม อาจจะทำให้ จะแช่งให้เป็นชันตุเป็นกากเป็นเกลื่อน
อ๋อ ก็จะมีหลายช่วงท่าค่ะ จะมีป่าแทงคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีจระเข้ตามที่เราได้ฝึกมาค่ะ
เราเป็นเด็กรุ่นใหม่ทำไมสนใจศิลปะการต่อสู้แบบไทย
ก็ ศิลปะนี้ก็เป็นการอนุรักษ์อย่างหนึ่งค่ะทำให้ เราร่างกายแข็งแรงค่ะ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
ขนาดไม่ใช่ดาบจริงแต่ต้องเปลี่ยนเป็นไม้คล้ายกระบี่กระบองยามลงตีป่าและยังต้องออมแรงก่อนอาวุธถึงคู่ต่อสู้แต่ก็ไม่วายได้บาดแผลแบบนี้ย้ำเตือนให้เห็นว่าสมาธิต้องมาเป็นอันดับหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โห ไป
ผู้ร่วมงานยังได้เห็นพิธีไหว้ครูที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่ใช่แค่คนไทยแต่ชาวต่างชาติยังให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรม ไม่ต่างจากนักดาบหลายคนที่ตั้งใจเดินทางมาไกลเป็นวันเพื่อลงประลองเพียงไม่ถึง10 นาที แต่นั่นก็เพียงพอให้สิ่งที่ตัวเองรักได้เป็นที่รู้จักในวงกว้างขึ้น